ครับสวัสดีทุกท่านที่รับชมช่องหนุ่มสวนยางนะครับ วันนี้ก็เข้ารอบพักเจาะนะครับ พักต้น ก็อยากจะมานำเสนอนะครับคำถามที่พี่น้องชาวสวนยางสอบถามเข้ามานะครับ ทั้งในช่องข้อความนะครับ แล้วก็ทั้งในส่วนของ คอมเมนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ Facebook YouTube TikTok นะครับ มีประเด็นอะไรอย่างไรบ้างนะครับ ที่สอบถามกันมาส่วนใหญ่ก็จะถามเรื่องข้อดีข้อเสียการใช้ระบบเจาะเนี่ย หลายท่านก็คือ อยากจะเปลี่ยนจากการกรีด มาใช้การเจาะหรือหลายท่านเนี่ย ไม่สามารถที่จะหาแรงงานได้นะครับ หรือบางท่านเจอแรงงานที่ไม่มีฝีมือมากรีดทำให้หน้ายางเสียหายนะครับ วันนี้หนุ่มสวนยางก็จะมาคุยประเด็นต่างๆ เหล่านี้นะครับว่า การใช้ระบบเจาะร่วมกับฮอร์โมนเอทิลีนเนี่ยมันเหมาะกับใครบ้างนะครับ แล้ว เราจะนำข้อมูลตัวนี้ไป วิเคราะห์ ไป ดูในสวนยางบริบทสวนยางของเราว่าเราเหมาะที่จะใช้ระบบเจาะหรือไม่นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ การใช้ระบบเจาะร่วมกับฮอร์โมนเอทิลีนเนี่ยผมขอพูดในข้อจำกัดหรือข้อเสียก่อนนะครับ ท่านที่เปลี่ยนจากการกรีดมาใช้ระบบนี้นะครับ อย่างแรกเลยคือจะต้องเสียตังค์ ไม่ว่าท่านจะใช้ ยี่ห้อไหนก็ตามนะครับ ที่อยู่ในท้องตลาดทั้ง ยู เอฟ โอ ทั้งแบบถุง Red I Red M Red Flow หรืออะไรต่างๆนะครับ ที่มีอยู่ในท้องตลาดเนี่ย มีขายอยู่ทั่วไปนะครับ ทั้งใน Lazada ทั้งใน Shopee ในโลกอินเทอร์เน็ตมีเยอะนะครับ มีตั้งแต่ราคา ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ ไปจนถึง เจ็ดแปดสิบ บาท เป็นร้อยบาทก็มีนะครับ ซึ่งเมื่อเลือกใช้ปุ๊บเนี่ยท่านก็ต้องไปซื้ออุปกรณ์มานะครับ เพราะว่าราคาเหล่านี้มันคิดต่อต้นนะครับ ท่านมีพันต้นก็คูณเข้าไปตามยี่ห้อที่ท่านซื้อมา ต้องเสียตังค์นะครับ เมื่อเมื่อเสียตังค์ซื้อแล้วปุ๊บเนี่ยข้อที่สองที่ต้องเจอก็คืออุปกรณ์เนี่ยมันก็จะมี การประกอบมีข้อต่อมีจุดต่างๆที่เราต้องดูแลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อใช้ระบบเจาะซื้ออุปกรณ์มาปุ๊บมันก็ต้องมีการบำรุงรักษามีการดูแลนะครับ มี ข้อจุกจิกที่ท่านจะต้อง รับให้ได้นะครับ ข้อที่สามเนี่ย การใช้ระบบเจาะเมื่อเราได้อุปกรณ์มาประกอบเป็นดูแลเป็นปุ๊บเนี่ย เมื่อติดตั้งอยู่ในเปลือกยางแล้วเนี่ย มันจะไม่อยู่คงกระพันไปตลอด มันจะต้องมีการขยับมีการย้ายนะครับ เหตุผลเพราะว่า ระบบเจาะร่วมกับฮอร์โมนเอทิลีนเนี่ย มันจะใช้ฮอร์โมนเอทิลีนคือพระเอกนะครับ ฮอร์โมนเอทิลีนในธรรมชาติอยู่ในสถานะแก๊สนะครับแก๊สหรือก๊าซนะภาษาอังกฤษเขียนเหมือนกันนะครับ จี เอ เอส นะครับ เอทิลีนภาษาอังกฤษก็เขียนเหมือนกันแต่ว่าการอ่านออกเสียงอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเอทิลีนเอทิลีน ให้เข้าใจตรงกันว่าคือฮอร์โมนนะครับมีชนิดเดียว มันอยู่ในสถานะแก๊สซึ่งจำเป็นที่ต้องเก็บอยู่ในอุปกรณ์ แล้วก็ ค่อยๆ ซึมเข้าไปในเปลือก โดยการซึมเข้าไปในเปลือกเนี่ยจะเป็นการดูดซึมโดยเซลล์ที่มีชีวิตนะครับ เซลล์ที่มีชีวิตของ ในส่วนของ ต้นยางพารานะครับ ก็คือเซลล์ที่ไม่ใช่เซลล์ชั้นนอกของเปลือก ไม่ใช่ส่วนสีน้ำตาลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูคลิปของสวนยางแรกๆตั้งแต่ต้นในการติดตั้งนะครับ มันจะต้องมีการขูดเปลือก เพื่อจะเอาเซลล์ที่ตายออก แล้วก็อุปกรณ์ติดเข้าไป เพื่อให้ได้เซลล์ที่สดใหม่ ในการที่จะเอาฮอร์โมนเอทิลีนเข้าไปในเปลือกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเซลล์ตัวนี้นะครับมันจะมีการเจริญเติบโตมีการแก่การเฒ่า นั่นหมายความว่าเมื่อเราดูแลอุปกรณ์ดีแล้ว ติดตั้งอุปกรณ์ดีแล้วเนี่ย ต่อให้ท่านติดทำอุปกรณ์นะครับ ไม่มีเขาเรียกไม่มีการรั่วซึมเนี่ย ปัญหาที่เจอก็คือ เมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งเดือนสองเดือนนะครับเปลือกตรงนี้มันก็จะแก่ มันจะมีการแก่นะครับ พอเปลือกมันแก่ มันก็จะไม่สามารถที่จะดูดซึมฮอร์โมนได้ แล้วก็ต้องย้ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นงานที่เพิ่มขึ้นมา คืองานการใช้ระบบเจาะร่วมกับฮอร์โมนเอทิลีนจะเป็นการเป็นงานที่ละเอียด ฝีมือไม่มีนะครับ ไม่ต้องใช้ฝีมือ แต่ว่าต้องใช้ความละเอียดในการติดตั้งในการดูแลอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้คือข้อจำกัด แล้วก็ทุกครั้งที่เราเจาะเนี่ยฮอร์โมนเอทิลีนเนี่ยมันจะมีต้นทุน คือมีต้นทุนอุปกรณ์หนึ่งแล้วนะครับสองต้นทุนของฮอร์โมนที่ต้องเติมเข้าไปในเปลือก แล้วก็ฮอร์โมนของหลอด ที่เราต้อง ต้องใส่เพื่อเอาน้ำยางออกมานะครับ สามสิ่งเนี่ยคือต้นทุนที่เพิ่มขึ้น แต่นะครับในข้อเสียหรือข้อจำกัดเนี่ยมันมีข้อดีอยู่ นะครับ ข้อดีของเขาก็คือ เมื่อเราใช้ ระบบนี้นะครับ เปลี่ยนจากการกรีดมาใช้ระบบนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือฝีมือไม่ต้องใช้นะครับ การกรีดยางเนี่ย มันจะมีสองประเภทนะครับ คนกรีดได้กับคนกรีดเป็นนะครับ กรีดได้นี่ใครก็กรีดได้นะครับ ต้นยางพาราเนี่ยใช้มีดสับมีดเจาะน้ำยางก็ไหล แต่ปัญหาคือไหลได้ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็เปลือกไม่ฟื้น ที่จะสามารถกรีดครั้งที่สองครั้งที่สามได้นะครับ นั่นหมายความว่าการกรีดโดยที่ไม่มีฝีมือเนี่ยอายุยางจะสั้นนะครับ แต่ ถ้าเรากรีดดีนะครับ ถ้าเรากรีดดีกรีดโดยใช้แรงงานที่มีฝีมือเนี่ยนะครับ ต้นยางก็จะมีอายุที่ยืนนานนะครับ แต่ปัญหาก็คือ การที่จะหาแรงงานที่มีฝีมือเนี่ย มันยากขึ้นทุกวันนะครับ พอเปลี่ยนมาใช้ระบบเจาะเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องใช้แรงงานที่มีฝีมือ ใครก็ได้นะครับ ที่ สามารถที่จะมาทำงานรับจ้าง รับจ้างตัดหญ้าถางป่าถางหญ้าหรือว่าทำงานในสวนเนี่ย ก็สามารถมารับจ้างในการที่จะติดตั้งอุปกรณ์แล้วก็เจาะไม่จำเป็นต้องใช้ฝีมือนะครับ แค่มาเรียนรู้การติดตั้งอุปกรณ์การใช้งานแค่นั้น อันนี้คือข้อดีนะครับ ข้อสองก็คือเมื่อใช้เอทิลีนปุ๊บเนี่ย การไหลน้ำยางมันจะไหลนาน ถ้าต้นที่สมบูรณ์เนี่ยไหล สิบสอง ชั่วโมงถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่เนี่ยเนื้อยางแห้งเนี่ย สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลกรัม แล้วแต่ความสมบูรณ์ของต้น แล้วแต่อายุยาง แล้วแต่พันธุ์ยางนะครับ เนื้อยางแห้งนะครับ ถ้าคิดเป็นยางก้นถ้วยที่เป็นยางก้นถ้วยเปียกเนี่ย มันจะได้อยู่ประมาณ หกเจ็ดร้อย กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี ซึ่งให้ผลผลิตที่สูง โดยที่ทำงานน้อยลงนะครับในวันเก็บเกี่ยว โดยปกติแล้วเนี่ยการกรีดเราจะแนะนำว่ากรีดวันเว้นวัน ครึ่งลำต้นวันเว้นวัน หรือแบ่งหนึ่งในสาม สองวันเว้นวันนะครับ แต่พอใช้ระบบเจาะเนี่ยเราจะเจาะหนึ่งวันเว้นสอง มันจะกลับด้านกันนะครับ กรีดเนี่ยวันเว้นวันหรือสองวันเว้นวันนะครับ คือได้พักพักวันเดียว แต่การเจาะเนี่ยเจาะหนึ่งวันหยุดสองวันขึ้นไปนะครับ สองวันเป็นอย่างน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยในการเก็บเกี่ยวเนี่ยวันเก็บเกี่ยวมันลดลง แต่ผลผลิตมันเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้คือข้อดีนะครับ ผลผลิตมันสูง ทำงานน้อยผลผลิตสูง แต่ว่าในงานน้อยในการเก็บเกี่ยวเนี่ย มันจะมีงานที่แทรกเข้ามา นั่นคืองานเติมฮอร์โมน ก็คืองานที่เป็นงานละเอียดงานจุกจิกนะครับ ถ้าเราสามารถรับข้อตรงนี้ได้นะครับ คือการเจาะแล้วก็เพิ่มงานก็คืองานเติมฮอร์โมนนะครับ เติมทุกๆเจ็ดหรือสิบวัน แล้วแต่นะครับ ตรงนี้ก็คือกรณีที่เราเริ่มเริ่มเจาะใหม่ๆเนี่ย ฮอร์โมนเอทิลีนยังเข้าในต้นยังไม่มากนะครับ ต้นยังไม่สามารถปรับตัวได้นะครับ เราจะต้องเติมทุกๆสองครั้งในการเจาะ ก็คือประมาณอาทิตย์หนึ่งเติมครั้งหนึ่งเจาะได้สองครั้ง เมื่อผลผลิตสูงขึ้นแล้วปุ๊บเนี่ยเราสามารถยืดเวลาออกไปนะครับ เป็นเจาะสามครั้งเติมหนึ่งครั้ง งานก็จะลดลง อันนี้คืองานที่เพิ่มขึ้นนะครับ เป็นเป็นข้อจุกจิกข้อจำกัด แล้วก็ในส่วนข้อดีก็คือในวันเจาะเนี่ยเราเจาะวันเว้นสองก็คือเดือนหนึ่งจะเจาะประมาณสิบวันไม่เกินนั้นนะครับ อีกยี่สิบวันเนี่ยเราสามารถแบ่งเข้ามาทำในส่วนของการเติมฮอร์โมน แล้วก็ทุกๆหนึ่งถึงสองเดือน เราจะต้องมาย้ายกระเป๋าย้ายอุปกรณ์นะครับ ตรงนี้คือข้อจำกัดที่ผมเล่าไปตั้งแต่แรก เมื่อเรานำข้อดีข้อเสียเข้ามารวมกันนะครับ แล้ววิเคราะห์ดูนะครับ ผมก็ยังให้ความเห็นว่าถ้าท่านสามารถกรีดยางได้นะครับ มีฝีมือ มีเวลาที่จะตื่นแต่เช้า เพราะว่าโดยทฤษฎีแล้วเนี่ยน้ำยางจะให้ดีผลดีนะครับ ให้ผลผลิตเยอะเนี่ยตีสามถึงหกโมง สายสุดไม่เกินแปดโมง แต่เรากรีดยางเนี่ยกรีดได้ทุกเวลานะครับ น้ำยางออกทุกเวลานะครับ แต่มันจะมีช่วงที่ออกมากออกน้อยเนี่ย ช่วงเช้ามืดนะครับ จนถึงสายๆประมาณแปดโมงเก้าโมงเนี่ยกรีดได้นะครับ ได้น้ำยางดี แต่ว่าถ้าสายกว่านั้นหรือว่าเช้ากว่านั้นเนี่ย มันก็ได้น้ำยางนะครับ แต่ปัญหาก็คือการพักผ่อนของเรามันจะน้อยลงนะครับ อันนี้คือเรื่องเวลา แต่พอใช้ระบบเจาะเนี่ย เราจะก้าวข้ามเรื่องเวลานะครับ ซึ่งสามารถเจาะได้ตั้งแต่หลังเที่ยงนะครับ ทำสามารถทำงานช่วงเวลากลางวันได้ ช่วงที่มีแสงสว่าง สามารถทำงานช่วงที่มีแสงสว่าง ไม่ต้องทำงานเช้ามืดนะครับ เหมาะกับ กับคนที่อย่างผมเองนะครับ ผมกรีดได้แต่ผมไม่มีเวลาเนี่ยผมสามารถทำงานช่วงเย็นนะครับ แล้วมาหยอดกรดช่วงเช้า กลางคืนผมสามารถพักผ่อนได้เต็มที่นะครับ แล้วก็แรงงานก็ไม่จำเป็นต้องมีฝีมือนะครับ ใช้แรงงานทั่วไปรับจ้างรายวันได้เลยนะครับ ถ้าเทียบต้นทุนแล้วเนี่ยเหมือนจะสูงกว่า แต่ว่าผมลองเก็บตัวเลขคร่าวๆนะครับ ของของท่านที่ใช้ในระบบจ้างโดยจ้างแรงงานรายวันเนี่ย เมื่อขายยางออกไปเนี่ย สมมติว่าได้ร้อยบาท ปรากฏว่าค่าฮอร์โมน ค่าหลอด ค่าจ้างแรงงานรายวันนะครับ ทั้งการเจาะและการหยอดน้ำกรดเนี่ย อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้เงินมาร้อยหนึ่งจ่ายเฉพาะลงทุนลงไปประมาณไม่เกิน สามสิบห้า บาท อีก หกสิบห้า บาทเนี่ยเป็นของเจ้าของสวนนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราจ้างแรงงานที่มีฝีมือเนี่ย ปกติก็คือแบ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ หรือ หกสิบ สี่สิบ นั่นหมายความว่าการใช้ระบบเจาะเนี่ย ถ้าทำอย่างถูกต้องแล้วก็ลง ต้นยางสมบูรณ์นะครับ ระบบทุกอย่างลงตัวแล้วเนี่ย ต้นทุนจะต่ำกว่าการกรีด เพราะว่าผลผลิตมันสูงกว่า แล้วก็วันทำงานน้อยกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นข้อ ข้อดี ข้อเสีย ข้อจำกัด หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ ให้เรามาวิเคราะห์นะครับว่าเราเหมาะไหมนะครับ ถ้าท่านมีแรงงานที่มีฝีมือ หรือท่านเป็นคนที่มีฝีมือ ท่านที่กรีดเองอยู่แล้ว หรือจ้างกรีด และได้แรงงานที่มีฝีมืออยู่เนี่ย ระบบนี้ก็ไม่ตอบโจทย์นะครับ ท่านก็ไม่จำเป็นต้องมาปรับเปลี่ยนการใช้ระบบเจาะ แต่เมื่อใดก็ตามนะครับ ที่ท่านมีฝีมือหรือไม่มีฝีมือก็ตาม แต่ท่านไม่มีเวลา ถ้าไม่มีเวลาท่านไม่สะดวกตื่นเช้านะครับ ระบบนี้จะมาตอบโจทย์ท่าน เพราะว่ามันสามารถก้าวข้ามเวลาได้ ท่านสามารถทำช่วง ช่วงกลางวันได้ ช่วงเย็นได้ แล้วกลางคืนก็ได้นอนเต็มที่ แล้วตอนเช้าก็สามารถที่จะไปทำงานอื่นๆได้นะครับ ถ้าหากท่าน ท่านมีแรงงานมีฝีมือ ท่านมีฝีมือ ท่านมีเวลา ท่านก็ใช้ระบบกรีดไป แต่เมื่อใดก็ตามท่านติดปัญหาข้อจำกัดเรื่องเวลาเรื่องแรงงานที่มีฝีมือนะครับ ระบบเนี้ยมันจะเข้ามาตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าหลายๆสวนนะครับ ปลูกยางไว้เนี่ยไม่สามารถที่จะหาแรงงานได้ หรือได้แรงงานกรีดที่ไม่มีคุณภาพนะครับ เป็นแรงงานกรีดที่ไม่มีคุณภาพมากรีดทำให้อายุยางสั้นลงนะครับ ตัวนี้แหละมันจะเข้ามาแก้ปัญหา แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือในส่วนของบางพื้นที่นะครับ ที่เป็นพื้นที่ที่ติดติดอุทยานนะครับ มันจะมีปัญหาเรื่องช้างป่าที่จะเข้ามาทำร้ายคนกรีดยางกลางคืนเนี่ย ก็สามารถปรับเปลี่ยนมาใช้ตรงนี้สามารถทำงานกลางวัน ซึ่งเราสามารถหลบหลีกอันตรายจากช้างป่าหรือภัยอันตรายได้นะครับ หรือบางท่านที่เป็นคนขวัญอ่อนทำงานกลางคืนแล้วกลัวสิ่งแวดล้อมนะครับ ใช้ระบบนี้สามารถทำงานกลางวันได้นะครับ มันจะก้าวข้ามอุปสรรค ก็ อันนี้คือข้อดีข้อด้อยที่ท่าน ลองไปวิเคราะห์ ลองไปศึกษานะครับว่า มันเหมาะกับท่านไหมนะครับ เมื่อท่าน เห็นว่ามันเหมาะแล้วเนี่ยท่านก็ค่อยไปศึกษาว่าอุปกรณ์ตัวไหนยี่ห้อไหนเหมาะกับท่านนะครับ สอบถามผมก็ได้นะครับสอบถามหรือดูในแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยก็จะมีคนที่ทำระบบเจาะอะไรต่างๆมากมายนะครับ อยากให้ข้อมูลทิ้งท้ายอีกนิดนึงนะครับในการบำรุงรักษาต้นยางเนี่ยไม่ว่าท่านจะใช้ระบบกรีดธรรมดาหรือว่าใช้ระบบเจาะร่วมกับฮอร์โมนเอทิลีนเนี่ย เราได้น้ำยางจากเขาไปเนี่ยเราต้องให้คืนเขาไปด้วยนะครับ ในส่วนการบำรุงรักษาเนี่ย ต้นยางที่ใช้ระบบเจาะ ไม่ได้บำรุงรักษา มากกว่าการกรีด นะครับ ผมยังใช้ จากประสบการณ์ที่ทำมา สี่ห้า ปีเนี่ยนะครับ ก็ยังดูแลเขาเป็นปกติก็คือให้ปุ๋ยเคมีหนึ่งกิโลกรัมต่อต้นต่อปีหรือบางปีผมจะเพิ่มในส่วนของปุ๋ยคอกนะครับ ใส่ไปด้วยนะครับก็ต้นละหนึ่งกิโลหรือสองกิโลแล้วแต่ว่าสะดวกว่าหาได้มากได้น้อยแค่ไหนนะครับเสริมเข้าไป ก็ดูแลไม่ต่างจาก ระบบกรีดทั่วไปนะครับ ดูแลเป็นปกติ ช่วงยางผลัดใบก็หยุดนะครับเพราะว่าผมไม่มีระบบน้ำแต่สวนไหนที่มีระบบน้ำเนี่ยก็สามารถที่จะ ทำได้ตลอดครับถ้ามีน้ำมีอาหารให้ต้นยางก็สามารถทำได้นะครับอาจจะหยุดช่วงที่ยางผลัดใบแล้วก็ช่วงที่ยางแทงใบอ่อนและใบแก่ประมาณสักสองเดือนเนี่ยหยุดสองเดือนอีกสิบเดือนก็สามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับ แต่ว่า ถ้าเราใช้น้ำธรรมชาติเนี่ยก็ ประมาณแปด แปดถึงเก้าเดือนนะครับในการทำงาน ช่วงใบผลัดใบก็หยุดนะครับช่วงที่เป็นช่วงแล้งไม่มีน้ำฝนก็หยุด เก็บเกี่ยวช่วงเฉพาะฤดูฝน ก็ สามารถทำได้นะครับเปอร์เซ็นต์ในอัตราของ เขาเรียกว่าอาการเปลือกแห้งนะครับอาการเปลือกแห้งก็ไม่ได้แตกต่างจากการกรีดทั่วไปนะครับ อยู่ประมาณไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของสวนยางนะครับ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ถ้าเป็นพันสองห้าหนึ่งเนี่ยเขาให้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ที่หนุ่มสวนยางเจอ ที่ทำมา สี่ห้า ปีเนี่ย เจอไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ของอาการเปลือกแห้งนะครับซึ่ง เป็นอาการปกติอยู่แล้วของต้นยางไม่ว่าท่านจะใช้ระบบกรีดหรือระบบไหนก็ตามเนี่ย มันจะมีต้นยางที่ที่เป็นเปลือกแห้งอยู่ เป็นอาการที่ไม่น่ากลัวนะครับเจอทุกสวนขึ้นว่าเจอมากเจอน้อยนะครับแต่การใช้ระบบเจาะถ้าเราสามารถบำรุงรักษาเขาได้อย่าง อย่างอย่าง ตรงตามมาตรฐานเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็เป็นข้อมูลให้กับพี่น้องชาวสวนยางที่ที่สนใจที่อยากจะใช้ระบบเจาะร่วมกับฮอร์โมนเอทิลีนนะครับ วิเคราะห์ดูนะครับดูสวนยางของท่านว่าท่านเหมาะไหมที่จะใช้ไหมนะครับอีกข้อหนึ่ง ข้อนี้ ถ้าหากว่าดูสวนที่เขาสำเร็จนะครับ จากแนวโน้มของเปลือกยางนะครับที่ที่ผ่านการเจาะเนี่ย เทียบด้วยตัวผมเองที่ผมเห็นแล้วก็ ที่ผมทำเองแล้วก็มีคนที่ทำในสวนข้างเคียงเนี่ยทำมาเป็น สิบปีก็มีนะครับ เจ็ดแปดปีสิบปีเนี่ย ที่เข้าไปดูเนี่ย เปลือกยางจะฟื้นตัวเร็วกว่าการกรีด ซึ่ง ถ้าเรามองภาพกว้างเนี่ยถ้าเราใช้ระบบเจาะร่วมกับฮอร์โมนเอทิลีนได้ ได้อย่างได้อย่าง ตรงตรงตามหลักการนะครับดูแลการใช้ได้อย่างตรงตามหลักการเนี่ย ยางพาราของท่านอาจจะไม่โค่นด้วยซ้ำไป นะครับเพราะว่าเปลือกเนี่ยมันจะฟื้นตัวได้เร็วแล้วก็เปลือกก็จะเต็มต้นยางก็จะเจริญเติบโตได้ได้ดีนะครับยิ่งถ้าบำรุงรักษาได้ตามมาตรฐานเนี่ย อนาคตต้นยางเราอาจจะไม่ต้องโค่นนะครับซึ่งมันจะผิด ผิดกับ สิ่งต่างๆที่เขาว่านะครับเขาว่าเนี่ยเขาว่าเวลาใช้เอทิลีนคือใช้กับยางที่จะโค่นแล้วนะครับแต่หนุ่มสวนยางเท่าที่ศึกษามาแล้วก็เห็นจริงมานะครับกับคนที่ใช้ก่อนหน้านี้นะครับ มีแนวโน้มว่าต้นยางเนี่ย จะไม่ได้โค่น ก็เป็นข้อมูลนะครับ ให้ท่านเข้าไป ศึกษาแล้วก็ลองวิเคราะห์ดูว่า มันเหมาะกับท่านไหมนะครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการให้ความรู้นะครับผมวันนี้ก็ให้ข้อมูลประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมีข้อมูล อะไรเพิ่มมาอีกก็เดี๋ยวผมค่อยมาอัปเดตนะครับตามเวลาตามโอกาสที่มีครับผมวันนี้ก็ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับในแพลตฟอร์มต่างๆที่หนุ่มสวนยางได้นำเสนอไปครับผมสวัสดีครับ